ละครอวตารเวิลด์ EP ที่ 1 นะคะ ได้ของแบรนด์เนมมา เดี๋ยวไปถามน้องหนูกับนิวตันดีกว่า ว่าได้ของแบรนด์เนมอะไรมาบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเอาไปเปลี่ยนโรงเรียนแล้วกัน พรุ่งนี้มีงานกีฬาสี ต้องไปนอนที่โรงเรียนนี่ เออ ไม่ใช่ ฉันพูดผิด ฉันจำผิดนี่นะ พรุ่งนี้เราได้ไปกางเต็นท์ที่โรงเรียน เราจะต้อง เราได้ไปนอนโรงเรียน แต่ฉันจะเรียกว่ากางเต็นท์ละกัน ก็คือเราก็จะเอาเสื้อผ้าไป แต่ว่าเราจะไปคนเดียวก็ใส่ชุดเดียวนะคะ เฮ้ย ฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว สายแล้ว สายแล้ว รีบไปดู นี่มัน 7 โมงเช้าแล้วเนี่ย ทุกคน นิวตันสนุก เธอได้ของแบรนด์เนมอะไรมาหรอ เราได้ชุดสวยมากเลยนะ ของที่ต้องใช้ก็สวยมากเลย อ๋อ ฉันน่ะเหรอ ได้ชุดกันหนาวมาน่ะ
ก็ฉันน่ะได้ชุดกันหนาวเหมือนกัน อีหีระเบิดเหม็นเนี่ยช่วงนี้
นายก็ตลกตลอดเลยนะเนี่ย EP 2 ค่ะ เดี๋ยวมาต่อแน่นอน EP 2 ไม่ลืมทุกคนค่ะ